ลูกเล็กที่สุดในทุกร้านเลย ขนมเปี๊ยะขนเพชร
ลูกเล็กอยู่นะ
มารีวิวเรียวๆกับขนมเปี๊ยะขนเพชรไซส์เล็กกัน ไซส์นี้ 200 กรัม ผมเพิ่งรู้เลยนะว่ามันเล็กที่สุดในบรรดาร้านดังต่างๆ เอาละคลิปนี้จะเป็นดราม่าไหมเนี่ยถ้าเราพูดตรงๆ ก่อนอื่นผมเอาเข้าไปเวฟประมาณ 30 วินาทีให้ไส้มันเยิ้มดูนะเหมือนทุกแบรนด์ที่ผมเคยทำตัวนี้ที่ได้มาเป็นไส้ฝอยทองแล้วก็นูเทลล่าครับและ signature ของขนมเปี๊ยะขนเพชรนะครับก็คือแป้งเขาจะแตกนะนี่ครับไส้ข้างในก็จะประมาณนี้เลยนูเทลล่าก็เยิ้มๆเลยนะ
โอ้โหกลิ่นหอมมาก
เอาจริงเปล่าทำไมฝอยทองเขาคือหอมมากเลยอะตรงๆเลยนะจากที่ผมรีวิวมาทุกร้านอะขนมเปี๊ยะขนเพชรอะฝอยทองหอมที่สุดคือเหมือนรู้เลยว่าใช้ฝอยทองดีหรือว่าเป็นฝอยทองที่ทำขึ้นมาใหม่เองเอาละจากชอบแป้งตอนนี้มาชอบไส้ฝอยทองแต่ต้องยอมรับตรงๆเลยว่าเปี๊ยะขนเพชรลูกเล็กที่สุดร้านอื่นประมาณ
ตัวฝอยทองมันดูหอมแบบหอมไข่อ่ะ
250ถึง350 กรัมแต่ขนมเปี๊ยะขนเพชรประมาณ200
อร่อย
กรัมเองแต่อย่างที่ทุกคนติดตามนะครับผมเป็นคนที่ชอบกินแป้งของขนมเปี๊ยะขนเพชรสุดๆแป้งของเขามีเอกลักษณ์ทุกคนมันไม่เหมือนใครเลยใครทำก็ไม่เหมือนส่วนไซส์นี้ก็เป็นไซส์ที่กำลังดีนะทุกคนแบบว่าใครงบน้อยก็ไปกินไซส์นี้ได้แต่ใครอยากจุใจก็ลองไปกินไซส์ใหญ่ไปลองตัดสินใจดูครับว่าจะสั่งร้านไหน